ว่าอะไรที่เป็นหนังหนังเขาจะแงบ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 
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังไม่กัดค่ะเพราะว่าเพิ่งกินนมเสร็จ
พี่อย่างยังไม่กัดเลยนะเอ้า
ระวังหน้านิด
ดูมือดูมือ เอ้าไงครับ จะเล่นไปไหนครับ
ไอ้เคี้ยวไม่เท่าไหร่อะค่ะเล็ก
อร่อยไหม
เที่ยวมันครบนิดนึงนะ ดูหน้าหมู
เหมือนเด็กเลย
ไม่เหมือนเด็ก
เหมือนเด็กเลยค่ะอ้อน เวลาไม่สบายเวลาอ้อน
อร่อยมากเลยนิ้วป้าพิมพ์อร่อยมากเลย หืม ขออุ้มหน่อยได้ไหม หืม เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยอ๋ออ๋ออ๋อ อือหือ ดูเล็บซะก่อน แน่นอนแบะเหมือนรถถังเลยดูท่านี้ ถ้าเคี้ยวเต็มนี่คงไม่ให้กล้าอย่างนี้นะ
จากัวดูลายหน่อย
ใช่ แล้วก็ความแข็งแรงนี่เขาแข็งแรงกว่าด้วยเพราะกราม
ตอนเล็ก
หน้ากรามเขาอุ้งมือเท้าเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ เท้าหน้าเขาจะใหญ่มาก
ๆตอนเล็กๆก็ดูน่ารักนะพอโตขึ้นแล้วก็
ทำไมล่ะคะ
ก็แม่
ข้อที่แล้วขอบคุณค่ะข้อที่แล้วสองเดือนเองนะคะเย็บไปสองเข็ม
ครับผม ล้างมือล้างมือแล้วใช่ไหมครับ ล้างมือเรียบร้อยแล้ว
เยอะเลยเหรอ
เพราะว่าเขากำลัง
อืม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเข้าไปทีละคนเพราะว่าเดี๋ยวดูแล
กินเนื้อก้อนใหญ่ๆอยู่เราไม่เห็นเขาขโมยไป แต่เรากลัวเขาติดคอว่าอายุเพิ่งสองเดือน
ทั่วถึงครับ
คือหมูมันต้องหันแต่เขาคาบไปเป็นชิ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
Jaguar Jaguar
กวางที่กลัวลูกติดคอกวางมาก
เหรอ
พอสองเข็ม
อันนี้สัญชาตญาณเสือล้วนๆเลยครับไม่ได้ฝึกไม่ได้
แต่จริงๆเขากินนมจนถึงกี่เดือนนะหรือมัน่
เอ อสี่ห้าเดือนเราก็ให้กินแต่ว่าช่วงที่สี่เดือนเราก็จะให้งดแล้ว
อยากที่ขวางหน้าไหนขอจับมือหน่อย
เพราะว่า
มือใหญ่อะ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  มือใหญ่มาก สามเดือนเท่านั้นเองนะคะ
สองหน้ามันเยอะ
ไหนคะดูเท้าหน่อย ขาหลัง
แมวใหญ่
แมวยักษ์ สามเดือนตัวเท่านี้อ่ะ
อันนี้อันนี้จะใหญ่รองจากเสือโคร่งอะค่ะเต็มที่น้ำหนักหกสิบถึงแปดสิบกิโลแต่เสือโคร่งเนี่ยได้ร้อยกว่ากิโลร้อยสามสิบกิโล
อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ้าเป็นไซบีเรียเนี่ยถึงร้อยห้าสิบกิโล
ตาโตเลยนะคะ
พวกนี้
มันเอามาเอามาจากไหนเนี่ย
พวกนี้ค่ะถิ่นกำเนิดก็อยู่อเมริกาเหนือ
จากลูก
ก็จะว่ายน้ำว่ายน้ำได้ดำน้ำได้หาปลา
จากัวครับ
แล้วก็ปีนขึ้นไปนอนบนต้นไม้ได้
กับตุ๊กตาเหรอ ไหน
นี่เขาคอกเดียวกันไหมสองตัว
ปล่อย
คอกเดียวกันค่ะปกติก็จะได้คอกละสองตัวตลอดเลยอันนี้คอกที่หกของเราแล้ว
โอ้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  ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตัวนี้สุภาพนะท่าทางมึนๆอยู่
อ่าตัวนี้จะนิ่งหน่อยเนาะ
ไม่ใช่ค่ะเขากินนมมันเมื่อกี้อิ่ม
อิ่มใช่ไหม
เดี๋ยวรอให้คึกก่อนค่ะ
ด้านหลังหูเป็นลายจุดด้วยเนาะ
คึกคึกกันนะคะไม่ไม่มีทางให้มานั่งจับอย่างนี้หรอก
ไหนดูซิไหนดูซิ ไหนดูซิ
เหรอ
กระโดด ขึ้นคอเลย
ลิ้นสากมาก
ถ้าได้รอยเล็บรอยเขี้ยวไปก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ
อร่อยใช่ไหมเลียเนี่ย
เรือ
กัดแล้ว
ไม่น่าตื่นเลยใครปลุกหนูเนี่ย ไม่ต้องเข้าไปข้างหลังนะ
ตามไปนั่งนะ ไปนั่งที่หลังรถเหรอครับ
ขอบคุณนะคะ